หูฟังแบบ Over Ear นะฮะ Marshall รุ่น Monitor ทู A.N.C รุ่นนี้นะครับ จะมีจุดเด่นในเรื่องของเสียงนะฮะ เสียงสูงที่ใสนะครับ ฟังสบายเสียงคนร้องนะฮะที่ชัดเจนนะครับ ให้ความรู้สึกสมจริงเหมือนคุณได้อยู่ตรงนั้นนะฮะ เหมาะมาก ๆ เลยกับเพลงแนวคอนเสิร์ตนะครับ และสำหรับเพลงแนวอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวป๊อปนะครับ แนวแจ๊สนะครับ แนวบลูแนวโซลนะครับ แนวแรปนะฮะ รวมไปถึงแนวลูกทุ่งและเพื่อชีวิตนะครับ เอาเป็นว่ารองรับเกือบจะหมดทุกแนวเพลงเลยแล้วกันนะครับ จุดเด่นของตัวสินค้านะครับรุ่นนี้นะฮะตั้งแต่แบตเตอรี่เลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยแบตเตอรี่สามารถใช้งานนะฮะได้ยาวนานสูงสุดนะครับผมถึง สี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับในการชาร์จเพียงครั้งเดียวเท่านั้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขามาพร้อมกับนะฮะระบบการชาร์จที่เรียกว่าชาร์จเร็วนะครับหรือว่า Quick Charge นั่นเอง ชาร์จเพียง สิบห้า นาทีครับสามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องนะฮะสูงสุดถึง ห้า ชั่วโมงครับ รุ่นนี้นะฮะมาพร้อมกับชิปเซ็ตครับ ตัดเสียงรบกวนภายนอกฮะที่เรียกว่า A N C Active Noise Cancelling นั่นเองนะฮะวิธีการใช้งานก็กดปุ่มนะฮะบริเวณนี้นะครับผมและนอกจากนี้แล้วรุ่นนี้เนี่ยยังรองรับนะครับการสั่งการด้วยเสียงนะฮะผ่าน Google Assistant นะฮะเพียงกดปุ่มปุ่มเดียวเท่านั้นเองครับ การออกแบบมานะฮะรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าสวมใส่สบายมากๆนะฮะไม่ว่าคุณจะใส่ไปแล้ว สามสี่ ชั่วโมงความรู้สึกก็จะเหมือนกับชั่วโมงแรกที่คุณใส่นะครับเนื่องจากว่ารุ่นนี้นะพิเศษสุดๆเลยครับบริเวณหูฟังครับสามารถหมุนได้ครับมีความยืดหยุ่นสูงมากครับหมุนได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับนอกจากนี้แล้วนะฮะรุ่นนี้ยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Share Your Music ครับสามารถแชร์เพลงให้เพื่อนฟังได้นะครับโดยการใส่ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะบริเวณนี้นั่นเองครับ แล้วก็สามารถเสียบกับหูฟังอะไรก็ได้นะครับอีกหนึ่งตัวนะฮะก็สามารถใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมนอกจากนี้แล้วนะฮะเวลาแบตเตอรี่หมดนะครับคุณไม่สะดวกที่จะชาร์จ ก็สามารถนำหูฟังแบบนี้แหละนะครับเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ แบบนี้นะฮะเสียบอุปกรณ์ต่อพ่วงใดๆก็ได้นะครับก็จะสามารถใช้งานต่อเนื่องได้เลยทันทีนะฮะโดยที่ยังไม่ต้องชาร์จครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยสำหรับหูฟังรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับผมที่ในกล่องมาพร้อมกับถุงผ้าฮะถุงผ้าไม่ได้ถุงผ้าใบใหญ่นะฮะถุงผ้าเพื่อใส่ตัวหูฟังรุ่นนี้ หรือเราจะเรียกง่ายๆว่าเป็นกระเป๋าของเขาก็ว่าได้นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยราคาประหยัดมากๆเลยนะฮะเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ จัดได้เลยฮะ